สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้อ้ายแสนมา ทำบุญครับเฮ็ดบังสุกุล นะครับ ทอดบังสุกุลหาปู่ย่าตายายนะครับ หลวงตากำลัง เฮ็ดน้ำมนต์ให้อยู่ครับ เฮ็ดน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์มาให้มาอาบนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ <laughs> อาบน้ำมนต์ ขจัดสิ่ง บ่ดีออกนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อ ตัว การดำเนินชีวิตต่อไปนะพี่น้อง <laughs> หลวงตากำลังเฮ็ดน้ำมนต์ให้ มาอาบให้กลับมาอาบอยู่บ้านนะครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเฮ็ดบุญทอดบังสุกุล นะครับ ทอดบังสุกุลหาบรรพบุรุษ หลวงตากำลังเฮ็ดน้ำมนต์ให้อยู่ครับ ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับคลิปนี้ครับ เนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ